อากาศหนาวหนาวท่ามกลางผู้คนมากมาย โอ้โอ้ และยังไม่รู้ทางใดวันไหนเมื่อไร ที่ต้องเดิน
สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับผมอยู่กันที่ RAN ASIA Classic EP 1 นะครับเพื่อนๆนะครับผม อยู่กับช่อง w o s a c h e เช่นเดิมนะครับผม
ฉันมีเธอฉัน
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ในวันเวลาดีอย่างนี้ ฉันขอเป็นแบบนี้ที่ฉันมีเธอคิดมันก็โอนี่ในวันอากาศไม่สดใส ฉันเดินไปกับเธอจะได้หรือเปล่าเพราะมีเพียงแค่เราก็โอนี่
นะครับผม นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอาชีพหมัดสักหน่อยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ผู้เล่นนะครับผมให้ความนิยมเล่นกันค่อนข้างพอสมควรนะครับไม่ว่าใครที่จะเล่นช่วงประลองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอสนะครับผมไฟฟ้านะครับวอลต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ถ้าก็ จะเห็นอาชีพเนี่ยนะครับผมค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนว่าอาชีพเนี่ยนะครับผมก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปนะเดี๋ยวผมมาบอกก่อนว่าอาชีพเนี่ยมีความสำคัญต่อตี้ค่อนข้างพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็น buff เพิ่ม damage นะครับผมหรือว่าจะเป็นความแรงในการแบบเปิดบอสนะครับผมเป็นอาชีพที่ติดคิบ่อยมากๆนะครับนะครับคือมีความสำคัญต่อตี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น buff หรือว่าเรื่อง damage อะไรก็แต่นะเวลาเราล่าบอสหรือว่าจะเป็น buff ในการที่เราจะไปลง war สงครามต่างๆเนี่ยนะครับผมไฟฟ้า war บ้าน war อะไรเงี้ยนะครับผมค่อนข้างมีความสำคัญนะครับทีนี้โอเคทีนี้เนี่ยผมเนี่ยนะครับผมหมัดปิ้นผมหาไม่ได้นะครับผม ยังไงก็วันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตหรือว่ารีวิวเนี่ยนะครับผมหมัดพาวนะครับผมเป็นอาชีพยอดนิยมนะครับผมสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับก็คือตัวนี้ผมขอยืมตัวคุณเกมมานะครับผมหรือว่าถ้าเกิดใครเคยเห็นเนี่ยก็จะเล่นธนูตัว iOSZ นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือตัวหมัดเขาอีกตัวหนึ่งนะครับผม นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างนะตัวหมัดตัวนี้นะครับเป็นหมัดพาวนะครับผมซึ่งฝังหมัดเด็กนะครับ นะครับ นะบางคนก็เล่นหมัดพาวนะแต่ว่าตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งจะเล่นเป็นฝังหมัดเด็กนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูเหตุผลว่าทำไมบางคนใช้หมัดพาวทำไมบางคนใช้หมัดเด็กนะครับ โอเคเรามาเข้าคลิปกันนะครับ เรามาดู ตัว ของอุปกรณ์สวมใส่ที่หมัดตัวนี้ใส่กันก่อนแล้วกันนะครับ หมัดตัวนี้เนี่ยจะเล่นเป็นสายอัตรานะครับผมนะครับคือเน้น damage จังๆเลยแล้วกันนะเตะทีหน้าสั่น <laughs> โอเคครับอย่างแรกเลยนะครับผมประดับนะครับผมเว็บนะครับจะใส่เป็นหมวกไหมพรมนะครับผมอัตราบวก9นะครับผมสร้อย นะครับผมจะเป็นสร้อยเวล80สีแดงอัตราบวก5นะครับผมแล้วก็จะมาเป็นหูนะครับผมหูเว็บเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะเป็นเด้งเลือด 1.50 นะครับผมเน้นเด้งเลือดนะตัวนี้นะครับแล้วก็ แหวน2วงนะครับผมจะใช้เป็น Copper Ring เวล30นะครับผมอัตราบวก3 2วงเป็นบวก6นะครับผมอันนี้ก็คืออุปกรณ์เบื้องต้นนะครับส่วนชุดผมไม่ค่อยเน้นนะชุดคุณจะใส่อะไรก็ได้นะครับจะเน้น rate จะเน้นเด้งแล้วแต่คุณนะครับเพราะว่าชุดในมุมมองผมมองว่ามันยังไม่ค่อย ว้าวสักเท่าไหร่นะสำหรับEP 1นะครับผมเพราะว่าใส่ชุดอะไรก็ ตายเหมือนกันนะครับทีนี้เรามาเน้น damage กันดีกว่านะแล้วก็ skill play นะครับผม โอเคทีนี้เรามาดูจุดสำคัญนะครับผมก็คืออาวุธนั่นเองนะครับอาวุธเนี่ยบางคนก็จะใส่เป็นหมัดพาวใช่ไหมบางคนก็จะใส่เป็นหมัดเด็กใช่ไหมครับถามว่าทำไม ถึงใส่ไม่เหมือนกันนะครับคือมันแล้วแต่ องค์ประกอบแรกคุณหาหมัดอะไรได้ก่อนนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณมี2อย่างคุณก็เลือกเอาว่าคุณต้องการแบบไหนนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมคือคุณต้องมาดูก่อนว่าอาวุธของคุณเนี่ยนะครับ damage ต้นเท่าไหร่ damage ปลายเท่าไหร่นะครับคุณต้องการ damage ต้นหรือคุณต้องการ damage ปลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับทีนี้เดี๋ยวผมมาส่องตัวละครให้ดูก่อนนะครับ เพื่อนๆเนี่ยลองกด F6 ขึ้นมาเลยนะ กด F6 ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็น rank ตัวละครนะครับว่าใครอยู่อันดับไหนนะครับทีนี้เนี่ยเราอยากดู อันดับของ สายอาชีพเรานะครับอย่างเช่นผมอยากดูหมัดนะครับก็ไปคลิกที่หมัดได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาส่องตัวบิ๊กป้อมนะครับผมอันดับ1ของสายหมัดนะตอนนี้นะครับผมคลิกเข้าไปเลยครับแต่ว่ามันจะส่องได้เฉพาะคนที่ on อยู่นะตามสถานะตัวนี้นะครับตัวบิ๊กป้อมเนี่ยนะครับผมจะใส่เป็น หมัดพาวเห็นไหมฮะ แต่ว่าตัวนี้จะใส่เป็นหมัดเด็กเห็นไหมครับ นะครับมันก็ไม่มีอะไรที่ดีกว่ากันนะครับผมอันนี้จะเป็น หมัดเฉินนะครับผมหรือหมัดบอลเองนะครับผมบวก7นะครับเพื่อนๆลองสังเกตพลังโจมตีต้นกับพลังโจมตีปลายเห็นไหมครับ125ถึง145นะครับ damage ต้นกับ damage ปลายเวลาเพื่อนๆโจมตีศัตรูหรือว่าอะไรเนี่ยคือมันจะสุ่ม damage ระหว่าง125กับ145ว่ามันจะติด damage ไหนนะครับแต่ทีนี้คือตัวนี้เนี่ยนะครับผม damage ต้นเนี่ยมันอยู่ที่125 damage ปลาย145นะครับแต่พอเรามาดูหมัดที่ผมจะมารีวิวหมัดเด็กเนี่ยนะครับผมที่เขาฟังหมัดเด็กเนี่ยเพราะว่า damage ต้นเนี่ยเขาจะต่ำกว่าเห็นไหมฮะ damage ต้นเขาจะอยู่แค่110นะครับ damage ปลายเขาจะสูงกว่าจะอยู่ที่ 150นะครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากเล่น damage แบบไหนนะครับผมแล้วแต่มุมมองนะครับผมแล้วแต่ว่าใครจะเล่นนะครับผมแต่ว่าเตะตายเหมือนกันนะครับโอเคอันนี้ก็คือความแตกต่างของหมัดพาวกับ dex ละกันนะครับแต่ว่าตัวที่ผมรีวิวอยู่นี้จะเป็นสายพาวนะครับผมฝั่งหมัด dex นะครับผมหมัดเฉินนะครับหมัดเฉินไม่มีธาตุนะครับผมแต่ข้อดีของมันคือมันบวกความแรงบวกอัตราบวก10เห็นไหมฮะเลือดมันบวก30นะครับก็ถือว่าเป็นหมัดที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับเพราะว่าธาตุเนี่ยคือถามว่าธาตุมันจำเป็นไหมมันจำเป็นบางสถานการณ์แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในตี้ซึ่งเราจะมีการธาตุของ buff ของพระอยู่แล้วนะครับผมก็หันมาเล่น damage ความแรงกันเลยแล้วกันนะครับผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องธาตุนะครับผมอันนี้สำหรับหมัดนะโอเคแต่ถ้าเกิดใครหาไม่ได้ก็ใช้ธาตุเหมือนเดิมได้ครับนะครับแรงเหมือนกันนะครับ โอเคทีนี้เรา มาดูก่อนนะครับผมต่อมานะครับผมเราจะมาพูดถึง status กับ skill นะครับผมเราดูอุปกรณ์สวมใส่กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะพูดไวหน่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคทีนี้เรามาดู skill ก่อนนะ skill เนี่ยนะครับผมเริ่มแต่อื่นๆก่อนนะครับ เพื่อนๆลองเพื่อนๆจะมีแนวทางในการลง skill ยังไงก็อันนี้ก็แล้วแต่ส่วนเพื่อนๆนะครับผมแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะมาดู skill ที่เขาใช้เล่นกันนะครับผม skill อย่างแรกเลยนะครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจะอยู่ในช่องอื่นๆนะแล้วก็เลือดแล้วก็ life speed นะครับผมส่วนหมัดสายหลบเนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นนะครับผมเนี่ยคนที่เล่นสายหลบหรือว่าที่จะใช้ buff ตรงเนี้ยนะครับผมยังไม่เห็นนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเล่นหมัดหลบเมื่อไหร่เนี่ยนะครับผมคุณจะต้องใส่แหวนหลบด้วยแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใส่แหวนหลบเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเห็นผลน้อยมากนะครับเพราะว่าแหวนหลบจะหาได้ก็คือแหวนไฟฟ้านะครับซึ่งผมเคยแจ้งไปแล้วนะว่ามันใช้ค่า มันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับคนก็เลยไม่นิยมกันนะครับบางคนก็จะลงเป็นแหวนอัตรานะครับหรือบางคนก็จะอาจจะเล่นเป็นเลือดก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ แนวทางการเล่นของแต่ละคนนะครับไม่มีอะไรดีกว่ากันนะครับแต่ว่าตัวนี้ที่ผมรีวิวจะเป็นแหวนอัตรานะครับ โอเคครับแล้วก็ ต่อมานะครับผม skill เวทเนี่ยนะครับผมจะแนะนำ buff นะครับผมเป็น skill ติดตัวนะครับผม ขออภัยไม่ใช่ skill ตัวเป็น buff นะครับ นี่ตัวนี้นะครับผมก็จะเพิ่มความแรงนะครับผมเข้ามานะครับเนี่ยเวทจะใช้แค่2 buff นี้นะครับ ใครฟังไม่ทันก็คือสามารถย้อนกลับมาฟังใหม่ได้นะครับต่อมานะครับผมเป็น สายเตะก็คือสายพาวนะครับสายพาวก็จะ buff แรกเลยจะเป็นอันนี้นะครับควรที่จะมีนะนะครับอันนี้คือมันจะเพิ่ม อัตราด้วยนะครับผมอัตราการโจมตีก็คือเพิ่มแม่นยำนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย power kick นะครับอันนี้ก็คือจะเพิ่ม damage นะครับผมค่อนข้างเยอะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะครับ 45% นะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นสาย dex ครับสาย dex เนี่ยนะครับผมก็ควรอัพเป็น weapon นะครับผม mastery ไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็ ถ้าเกิดเราเมาส์ไปชี้เนี่ยมันจะเขียนว่า hit rate นะครับผมก็อาจจะเป็นเพิ่มความแม่นยำเหมือนกันนะครับผมเนี่ยผมว่าสายอัตราน่าเล่นนะสายหลบผมยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนจะไปสายหลบก็ได้นะแต่ว่าค่าใช้จ่ายของสายหลบก็จะเยอะกว่าสายอัตรานะครับค่อนข้างเปลืองกว่านะครับเพราะว่าสายอัตราเนี่ยเขาจะใช้แหวน Copper Ring เข้ามา support เรื่องค่าใช้จ่ายได้นะครับแต่ถ้าเกิดหลบหลีกมันไม่มีนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับ skill ใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับมานะครับทีนี้เรามาดูถึงเรื่อง ตัวของ status กันเดี๋ยวสักครู่นะครับ <laughs> ผมขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง
คนมีเจ้าของมันโคตรไม่ in trend Understand ไอเวนเวลาภรรยาผมมาฟ้อง คุณก็ได้แค่มอง Why อีน้อง you know
โอเคมาต่อกันครับอันนี้ก็จะเป็นการลง status แล้วนะครับการลง status เนี่ยอย่างแรกอย่างคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม คลิปนี้ผมจะไม่พูดรายละเอียดตรงนั้นเยอะนะครับแต่ว่าผมจะแนะนำว่าควรที่จะหาของโกงค่า status นะครับผมไว้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแหวนพาวนะครับผมแหวนปิ้นชุดโกงปิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับหาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนที่จะลงค่า status ก็อย่าลืมใส่มันนะครับถามว่าทำไมต้องโกงคือจากที่คุณจะต้องลง status ปิ้นเพื่อที่จะเอา buff 2 buff เนี่ยนะครับผมคุณก็จะได้ประหยัดค่า status เพื่อไว้ลง เก็บ point เนี่ยไว้ลง อย่างอื่นได้นะครับโอเคการลง status ครับทีนี้การลง status เนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมเราเล่นสายพาวถูกต้องไหมนะครับอันนี้คือผมโฟกัสที่สายพาวก่อนนะเพราะว่าผมไม่มีตัวรีปิ้นนะครับผมไม่มีตัวปิ้นนะครับ สายพาวเนี่ยคือตัวนี้มันเวล147นะครับผมค่าแต้ม status มันก็อาจจะไม่พอนะครับแต้ม skill อาจจะยังไม่พอนะครับทีนี้ผมก็เลยจะมา แนะนำก่อนว่าเวลาคุณลง status เนี่ยให้คุณเอาเมาส์ไปชี้ก่อนนะ ว่า ค่า status ที่คุณ ค่าพาวที่คุณต้องใช้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับคุณก็กด skill เนี่ย up ไปเรื่อยๆแล้วคุณก็กดค่าพาวไปแล้วคุณก็เอามา up จนมาถึงขั้นสุดยอดนะครับพอมาขั้นสุดยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณค่อยเอา point เนี่ยนะครับโยกไปลงเลือดคุณอย่าไปลงพาวหมดนะครับเพราะว่าเลือดก็สำคัญนะครับผมคุณก็สามารถเอา point เนี่ยที่เหลือเนี่ยนะครับหลังจากการ up skill ครบจนถึงขั้นสุดยอดแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณเล่นสายพาวคุณก็มาดู skill 127นะ นะครับผมแล้วคุณก็ค่อยโยก status เนี่ยไปลงเลือดนะครับแค่นี้เองจบนะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ทดลองดู damage หน่อยแล้วกันนะครับว่า ไอหมัดเลเวล140ใส่หมัดบวก6เนี่ยนะครับผมมันเตะตายหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผม buff ก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดู status ก่อนนะครับ status ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่558นะครับผมนะครับเรา buff power kick ไปเนี่ย damage ขึ้นมาอยู่ที่700กว่านะครับผมโจมตีนะครับผมหรืออัตราแม่นยำเนี่ยครับอยู่ที่39นะครับผม buff ไปปุ๊บเนี่ยนะครับอัตราขึ้นมาอยู่ที่69เยอะมากๆนะครับผมนะครับแล้วเราก็ buff เขียวเข้าไปอีกนะครับผม damage ขึ้นมาจาก700กว่าขึ้นมาอยู่ที่828นะครับแล้วก็มา buff แดงอีกนะครับ buff ที่ผมบอกว่ามีผลต่อทีมก็คือ buff นี้เลยนะครับเพิ่มความแรงค่อนข้างเยอะนะครับเท่ากับว่า damage คุณเนี่ยนะครับจาก500กว่าเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่1,000 นะครับเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลอง test damage กันดูแล้วกันนะครับ ดอกเดียวรู้เรื่องนะครับผมเลือดนะครับ ยี่อันนี้คือผมเตะให้ดูนี่คือไม่มี buff พระนะเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดมี buff พระเนี่ย damage มันจะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 1,100 กว่านะครับผมเนี่ยนะครับดอกเดียวติดคีตายนะครับเพราะว่าแบบพาผมบอกก่อนว่ามันเป็นอาชีพที่ มี passive skill ติดตัวเนี่ยคือติดคีบ่อยกว่าอาชีพอื่นนะครับผม โอเคประมาณนี้อันนี้คือเวล140นะครับผมหมัดบวก6นะครับเพื่อนๆนะครับ ติดคีรัวๆนะครับโอเคนะครับผมสำหรับใครที่เป็นแฟนสายหมัดหวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมและผมบอกก่อนว่ามันเป็นอาชีพที่แรงมากๆ one hit นะครับผมแตกแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครจะเอาอาชีพนี้ไปชนกับดาบเนี่ยนะครับผมก็อาจจะตึงๆหน่อยนะครับเพราะว่าดาบบางตัวเนี่ยเลือดเขาแตะ 2,000 เลยนะเพดานเขา 2,000 เลยนะครับแต่ถ้าเกิดดาบบางตัวเลือดน้อยคุณก็อาจจะเตะเขาตายเลยนะครับภายในฮิตเดียวนะครับผมแต่ว่าธนูเนี่ยเตะตายแน่นอนนะครับถ้าเกิด damage ปลายมาเนี่ยเห็นไหมนะครับ damage ปลายมาบ่อยมากแล้วก็ติดคีด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนละกันนะครับผมยังไงก็ใครผ่านไปผ่านมาเจอช่องผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ